สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีดสิไปหาปูเป้เด้อ สิเมือท่าเดื่อพี่น้อง เมือทำธุระจักหน้อย แล้วก็มาแว่ถ้ำพระอินทร์เด้อพี่น้อง อันนี้คือบริเวณผาถ้ำพระอินทร์เด้อพี่น้อง ถ้ำ เพิ่นฮ้องถ้ำพระอินทร์ ผาบักสูงเลยพี่น้อง แม่จีดสิถ่ายให้พี่ให้น้องให้เอฟซีเบิ่งว่าธรรมชาติเนาะ บ้านแขวงคำม่วน บ้านมหาชัย มากับไข่มุกแน่เด้อพี่น้อง ถ่ายรอบๆให้เอฟซีเบิ่งกัน ก่อนสิเมือหาปูเป้ คิดฮอดปูเป้ เพิ่นคองถ่าให้เพิ่นเมือหา บ่เมือจักเทื่อ บัดนี้แม่จีดไปหาบัดนี้ แล้วก็มีธุระหน่อยหนึ่งเด้อจ้า ก็เลยได้โอกาสก็ถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนั้นก็คือรถเขาเจ้ามาบูรณะถ้ำเนาะ เพิ่นเฮ็ดผา มากับไข่มุกกับพ่อแอ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ไปติดตามไปนำกันเด้อจ้า แม่จีดสิขึ้นไปส่องเลาะเบิ่งถ้ำจักหน่อย จั่งสิเมือหาปูเป้
มันแดดอยู่มื้อนี้
อันนี้ก็คือทางขึ้นไปเด้อพี่น้อง
หยุดงานเลยมาอนามัยเพิ่นซื่อ
ติดตามไปนำกันจ้า
เออ นี่แหละ อ้ายน้องเขามา
หลายคนบ่มา
ฮะ ผู้เดียว ผู้เดียว ผู้เดียว
โอ้ ได้บุญแล้วเจ้า
เออ มาแต่เช้าพุ้นแหละ
ขึ้นมาหัวกระไดเด้อพี่น้อง ติดตามไปนำกัน ก็อันนี้ทางขึ้นถ้ำเด้อพี่น้อง ทางขึ้นถ้ำพระอินทร์ แม่จีดก็ตั้งแต่มาอยู่มหาชัยก็สองเทื่อนี้แล้วที่ได้มา อันนั้นก็มีพระอินทร์เด้อ นั่งเป็นพระลูกของพระอินทร์ พ่อแอร์ แล้วสิก็ขึ้นไป เพิ่นก็สิขึ้นไปกราบเด้อพี่น้อง ค่อยขึ้นก็ได้บะ <laughs> โดย ก็ตั้งแต่มาอยู่มหาชัยนี่ก็ได้มาสองเทื่อนี่แหละพี่น้อง เมื่อกี้มาอยู่มหาชัยนี่ก็มาถ่ายหน้าผาให้น้องเบิ่งเลยจ้า ขึ้นเทิงบ่คะ
ขึ้นเทิงแล้วขึ้นไปเบิ่งแล้วค่อยเบิ่ง
เป็นอ่างน้ำเลยพี่น้อง ยามฝนนี่น้ำเต็มหมดเลยเด้อนี่
แห้งแล้ว
เป็นโมงแห้ง น้ำแห้งละ เป็นอุโมงค์แล้วพี่น้อง พ่อแอร์กับไข่มุกก็ขึ้นเลยเด้อพี่น้อง ขึ้นก่อนหมู่ละ แม่จีดขึ้นหัวกระไดก็ซ่าๆ ในเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้ามาทางใน
แต่ทางนั้นสิมีค่ะ
ทางใดมีพระ ไม่ดอกไผ่เนาะ พี่น้อง มีหินย่อยหินโอ้ยงามแต่หินอัน พี่น้องเห็นบ่ ป้าคักอะไร อันนี้ก็เป็นนั่น
อุโมงค์
เป็นอ่างน้ำบ่อ่าง อ่างคักอะไร มืดเนาะพะเนาะ นี่พี่น้องหินย่อยหินได้ไปไหวไปไหวไปไหวค่ะไปกราบพระ
เดินทางไปตอนนั้น
พ่อแอเพิ่นนำทางไปก่อนเด้อพี่น้อง เขามาในๆนี่ก็อยากมืดๆน้อยๆหนึ่งนะจ้า โอ้เย็นแล้วหินผา เปิดแฟลชเข้าไป ไปแบบใดพอ
ก็ได้ใต้แฟตไปเลยพี่น้อง
พี่น้อง เขาทำ เพิ่นมีงานมีหยังนี่เพิ่นเปิดดอกไฟได้เพิ่นต่อสายไฟเข้ามาเด้อพี่น้องนี่ดอก มีดอกไฟ หินนี่ งามแต่แท้หินเพชรหินพ่อยิ้มยับยิ้มยับ ธรรมศาสตร์ปั้นแต่งเด้อจ้า เป็นคือเพชรนี่เห็นบ่พี่น้องหิน ยิบยับยิบยับยิบยับ ยับบัดคำเด้อมนุษย์มนา อ้าว
มีน้ำได้ไหม
มีน้ำเด้อพี่น้องอันน่ะมุมนั่นเป็น
ดึงกล้องเขาให้แค่ FC เบิ่ง
นี่ น้ำเด้อตัวน่ะ น้ำกับสีใสสีเย็นขนาดละน้ำว้าคักอะไร ไข่มุกมืดเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้เปิดดอกไฟ แบบมีจักมีงานบางสิ่งบางอย่างเพิ่นจังสิเปิดไฟให้ เขามาในนี่มืดมีดอกไฟมีสายไฟต่อเข้ามาแต่ เวลานี่เพิ่นบ่ได้ใต้ไฟเด้อพี่น้อง
ทางไหว้พระเด้อจ้า พี่น้อง
ขออนุญาตบาดคำเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณพระพุทธพระสงฆ์ ข้าขอถ่าย
เบื้องนี้ก็มีนอก
ขออนุญาตเด้อลูกเพิ่งลูกเทียนมาขอถ่าย คุณศักดิ์สิทธิ์ในธรรมแห่งนี้กะ ถ้าผู้ขาล่วงเกินก็ขอโทษเด้อขออโหสิให้ผู้ขา งามแท้ๆบางคน สะออนเด้ แต่ธรรมชาติปั้นแต่งแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อ มันยังมืด
ข้าวมัน
พี่น้องหิน
วับอยู่
หินย่อยหินหยอด นี่ มันก็งามถึงใครเป็นซอเป็นซออยู่เด้อพี่น้อง โอ้
มันย้อยลงมา
อีสิถ่ายให้เบิ่ง งามแท้ๆได้ อันนี้ก็เป็นอ่างเป็นน้ำไหลผ่านเด้อทางหลุม โอ้คันเปิดไฟแจ้งมันคือสิงามนะพ่อเนาะแห้งสิคัก
เออมันก็เป็นช่อแบบ งามธรรม
เบิ่งพี่น้อง ยิบยับยิบยับยิบยับอีงามแท้ๆ เป็นศอกเป็นเหวเด้อพี่น้องเด้อเป็นหลืบโอ้โห มือในน้อยหน่อยก็ ขอโทษขออภัยเพราะว่าเขาถ้ำเนาะพี่น้อง เข้ามาในถ้ำในห้อง อันนี้ก็คือทางเข้ามาเด้อพี่น้อง แม่จี้ก็สิได้ย่างออกแล้วบัดนี้อ่างออกไปทางนอกเด้อจ้า
เข้ามาคนมาของผมอะ
งามอีหลี บัดนี้ก็สิได้กลับลงเลยเด้อพี่น้อง
กลับลงมาพี่น้องไปหาปูเป้พี่น้อง
ไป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 
คิดฮอดเฟซวะ
ไข่มุก คิดฮอดปูเป้ว่ะ
ถ้าบ่คิดฮอดก็อยู่แค่บ่ค่อย
พี่น้องน้ำมาซาโอ้ยออกมาแต่ปากถ้ำเลยเด้อจ้า อันนี้ก็ปากถ้ำนี่ก็ทางลง จี้ก็ คอยลงเด้อญาติ พี่น้องลงก่อนแล้วไข่มุกกับพ่อเฒ่า ไปแล้ว ลงไปแล้ว เจ้านายกับบุญเนาะสงกรานต์เดือน4เดือน5หดน้ำนี่ก็ แขกคนมาเที่ยวมาบูชา คารวะแล้วยังไง ก็หลายแล้วนะพี่น้องห่อก็เต็มเต็ม
นี่คือรูปปั้นพระอินทร์พี่น้อง
รูปปั้นพระอินทร์เด้ออันนี้เพิ่นเอิ้นถ้ำพระอินทร์เด้อจ้า
ออกจากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนประมาณ10ปลายกิโลพี่น้องก็ฮ้อนนี่แหละ
ไปกิโลเนาะ อยู่นี่ก็มีอัน
จะมีคนอนามัยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาเนี่ยแม่นบ่ได้อันนั้นมาด้วยใจพี่น้อง
เพิ่น
เออมาด้วยใจ
มาด้วยใจเพื่อเฮ็ดเอาบุญเอาศีล
เห็นงานอยู่นี่นะ
ใจบุญใจกุศลเด้อพี่
พี่น้อง
MCS นี่
น้องเพิ่นก็มา
แต่ว่า
MCSL นี่
บ่แม่นเวียกเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเพื่อเอาบุญพี่น้อง
ทำความสะอาด ศรัทธาเด้อพี่น้อง
เพิ่นเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด มาด้วยใจพี่น้อง
อันนี้ก็คือรถเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นมาผู้เดียวมา
ใจดีดีดีเฮงดี
ทำความสะอาด กันรถเมื่อกี้ก็พากันออกเมื่อเลยพี่น้องมัน ก็ย้อนแสงนะแดดนะพี่น้อง นี่ก็คือธรรมชาติ กล้องก็อยากแกงๆเด้อจ้า คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพ่อแอลาคลิปแน่
คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จีดพ่อแอร์เด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า บ๊ายบาย